อือหือ ก็ลงแข่งได้แล้วนี่ ไม่เอา ดาวเยอะไป นี่ ก็น่าจะพอสู้ได้อยู่
Here comes a new challenger. Three, two, one, fight! Maximum damage! You win!
โฆษณานี่อีกละ ถามว่าตั้งชื่ออะไร ตรงตรงที่มีรูปดินสอนั่นแหละ หมายถึงชื่อหุ่นในเกมนะ อันนี้คือตั้งเองเลย